ฮัลโหลไซน้อยเองค่ะ ฮายนี่ก็เพิ่งตื่น ก่อนที่จะกินอาหารเช้าไซน้อยมีเคล็ดลับดีๆมาบอก เดี๋ยวขอปรับเปลี่ยนโหมดเป็นเวอร์ชันภาษาบ้านเกิดก่อนนะ <coughs> ฮัลโหลไซน้อยเองจ้า
ก็คือไซน้อยอ่ะบ่ได้อยากจะเว้าแล้วมันเพี้ยนเว้าแล้วมันเนอเว้าแล้วมันคือจังภาษาอีสานผสมกับภาษาไทยแต่ว่าไซน้อยอ่ะ เว้าภาษาอีสเว้าภาษาไทยเว้าภาษากลางมาตั้งแต่น้อยๆแต่แม่ของไซน้อยเป็นคนขอนแก่น พ่อเป็นคนเชียงใหม่ไซน้อยเกิดอยู่ขอนแก่นบ้านยายก็อยู่ขอนแก่นบ่เคยลืมกำพืชเจ้าของแล้วก็บ่เคยลืมภาษาแน่นอนแต่ว่าถ้าบ่ได้ใช้ดุๆมันก็อาจจะมีเนอๆเพี้ยนๆแน่บ้างแต่ก็พยายามอยากจะเว้าเพราะว่า เฮาก็ฮักบ้านเกิดของเฮาและเฮาก็บ่อายนำก็เป็นคนอีสานก็เป็นคนอีสานและก็เป็นคนอีสาน <laughs> เอาเป็นว่ามื้อนี้จะมาเอาใจเพื่อนๆชาว Socialcam ที่ติดตามซะหน่อยเด้อ มื้อนี้ซะหน่อยหิวหิวแต่ว่าทุกๆวันที่ผ่านมาทุกๆมื้อที่ผ่านมาซะหน่อยอะได้เจ้าโตแอลกูต้าแอปเปิลพอดจากบริษัทเวอริน่าเนี่ยส่งมาให้ซะหน่อยจำนวนหกกล่องอันนี้ว่าตามตรงเลยว่า เขาส่งมาให้ไซหน่อยเพื่อทดลองใส่ว่าเออมันเห็นผลบอมันดีบอหรือมันอะยังจังใดให้มาบอกต่อบอนี่เขาบ่ได้จ้างให้ซะหน่อยมาให้บอกต่อเลยแต่ว่าอยากจะบอกต่อเองว่ามันเจ๋งอีหลีแล้วมันก็ดีอีหลี สำหรับเช้าวันใหม่ของไซน้อยไซน้อยอ่ะจะดื่มน้ำ ที่เป็นคล้ายๆน้ำผลไม้จากแอปเปิลอืมมันเป็น L-Carnitine แอปเปิลพาร์ทน้ำมันจะเฮ็ดให้เฮาอ่ะ มีระบบเผาผลาญที่ดีมีร่างกายได้ burn ไขมันออกโดยที่แต่เฮาต้องออกกำลังกายด้วยเพราะว่าไซน้อยอ่ะมักเป็นคนออกกำลังกายอยู่แล้วแล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะออกกำลังกายเกือบจะทุกมื้อแต่ว่าจะเป็นคนที่กินจุกจิกแล้วก็จะเป็นคนที่กินกินดูอ่ะระวังระวังมื้อแต่ละแต่ละวันแต่ละมื้อแต่ละวัน แต่ละวัน แต่ละมื้ออาหารอืมไซน้อยก็จะกินจุกกินจิกกินจุกกินจิกกินบ่หยุดบ่หย่อนกินจะได้ก็บ่อิ่มจะเทื่อแต่ว่าเมื่อไซน้อยเริ่มต้นมากินเจ้า L-Carnitine แอปเปิลพัดตัวเนี้ย กินอีหลีอันนี้เบิดไปแล้วตอนที่บริษัทส่งมาให้หกกล่องไซน้อยก็กินไปเรียบจนตอนนี้เหลืออันนี้ยังไม่ได้เปิดอันนี้เปิดไปแล้วแต่ว่าก็ยังเหลืออยู่บ่จักซอง เอ้ยกล่องใดที่เหลือบ่จักซองอ๋อต้องเปิดกล่องใหม่แล้วเพราะว่ามันเบิดก็คือ L-Carnitine เนี่ยสามารถกินได้ทุกๆเช้าเลยก่อนมื้ออาหารสามารถกินก่อนอาหารประมาณยี่สิบนาทีหรือสามสิบนาทีก่อนมื้ออาหารก็ได้มันจะเฮ็ดให้เฮาอ่ะบ่ค่อยบ่ค่อยหิวแล้วก็จะอิ่มพยายามกินดื่มอันนี้ตอนเช้าแทนน้ำแทนน้ำเลยก็ได้เพราะว่ามันจะเป็นคือจังน้ำผลไม้รสชาติก็จะแบบอมเปรี้ยวอมหวานโอ้ยใส่หน่อยมากมากมากบักคักมากอีหลีเด้อแล้วก็เฮาจะผสมกับน้ำเปล่า ก็คือถ้าเฮากินอีหยังนึงที่เป็นน้ำคำที่เราจะหน่อยบอกไปแล้วแม่นบ่ว่าในร่างกายของตัวเฮาอ่ะต้องการคือร่างกายของเฮามีน้ำอยู่เป็นส่วนประกอบถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หากเฮาเอาอีหยังที่เป็นน้ำเข้าไปมันก็จะยิ่งดูดซึมได้ง่ายมากยิ่งขึ้น เฮาก็แค่ง่ายๆฉีกซองแล้วก็ชงใส่น้ำโหง่ายมากเลยเอาเป็นว่าไซน้อยจะมาอธิบายส่วนประกอบว่ามันมีอีหยังแน่เนาะ
อ่ะ เบิ่งไปพร้อมๆกันเลย อันแรก อันแรกอีหยัง แอปเปิ้ล แอปเปิ้ลนี่ก็คือในเนี่ยจะเป็นผงแอปเปิ้ลเนาะ ผงแอปเปิ้ลเนี่ยก็จะมีรสชาติแบบว่าเปรี้ยวๆแน่หวานๆแน่ ซึ่งแน่นอนศึกษา มาได้เลยว่าแอปเปิ้ลโดยเฉพาะแอปเปิ้ลเขียวเนี่ยสามารถ กินได้ตลอดเวลาสำหรับคนที่ลดน้ำหนักแอปเปิ้ลเขียวเนี่ยดีมากๆเลยดีดีดีสำหรับแบบคนอยากจะลดความอ้วนเพราะว่ามันจะซอยให้เฮาอ่ะบ่หิวแล้วก็อิ่มแล้วก็แถมยังเป็นผลไม้อีกแคลอรี่ก็น้อยหน่อยเนาะ แล้วก็เฮาก็จะสามารถรักษาหุ่นสวยๆแล้วก็ผิวสวยๆไปในโตเดียวเลยโอ้โหเอียงจะคุ้มค่าขนาดนี้เนาะ แล้วก็อันต่อไปก็คือ อินูลิน อินูลิน อินูลินนี่ก็คือมันจะไปขยายตัวในกระเพาะอาหาร ในกระเพาะอาหารเฮาอ่ะ ถ้าอินูลินเข้าไปในกระเพาะแล้วมันก็จะทำให้ มันก็จะทำให้กระเพาะอาหารเฮาอ่ะ รู้สึกแบบมีอีหยังพองๆอยู่ข้างในก็คือมันจะขยายในกระเพาะอาหารเฮาเฮาก็จะรู้สึกอิ่ม อันต่อไปก็คือ L-Carnitine L-Carnitine L-Tartrate สุดยอดเลยในการ burn ไขมันที่อยู่ในร่างกาย L-Carnitine หันเฮากินแล้วเฮายิ่งออกกำลังกายหรือเคลื่อนไหวร่างกายเฮาก็จะยิ่ง burn ไขมันได้มากยิ่งขึ้น อันต่อไปก็คือ วิตามินซี วิตามินซีนี่ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของคอลลาเจนทำให้ผิวเฮาอะเต่งตึงแล้วก็ใส เป็นจังไดล่ะ อันต่อไปก็คือ อันนี้ อันต่อไป ก็คือโคเอนไซม์ คิว เท็น โคเอนไซม์ คิว เท็น เนี่ย มันจะช่วยให้ ผิวหน้าของเฮา เอ่อ จะบอกว่าจากไหนอะคือจะบอกว่ามันบำรุงผิวแล้วก็ดูแลให้หน้าของเฮาอะคือจังเด็กน้อย แต่ว่าบ่ได้แบบว่า บ่ได้แบบว่ากินแล้วก็เด็กเลย อันนั้นบ่แม่นเอ่อ มันจะช่วยให้โคเอนไซม์ คิว เท็น เนี่ยมันจะช่วยให้ โคเอนไซม์ คิว เท็น มันจะกระชับกระชับแล้วก็ทำให้ แบบ บอกว่าจังไหนอะผิวหนังผิวหนังของเฮาอะจะค่อยๆแบบว่าอ่อนกว่าวัยแล้วก็บ่แก่โตง่ายบ่เปลี่ยนไปตามอายุเปลี่ยนไปตามมลภาวะเปลี่ยนไปตาม สิ่งแวดล้อมที่แบบทำลายผิวกายเฮาโคเอนไซม์ คิว เท็น นี่จะซอยตรงนั้นเนาะแล้วก็ก็เลยเป็นผลพลอยได้ให้ เอ่อหน้าของเฮาผิวของเฮาคือจังคือจังเหมือนเด็กอืม อันต่อไปก็คือ โครเมียมโอ้ย โครเมียมนี่ โครเมียมนี่เป็นโครเมียม พิโคลิเนตจะก็คือเดี๋ยวสักหน่อยจะส่งให้เบิ่งในไอโครเมียมเนี่ยจะเป็นแบบตะกอนติดอยู่ตรงแก้วมันจะเป็นสีดำๆนิดนึงเอ่อมันจะทำให้ แบบว่า ประโยชน์จากโครเมียม เดี๋ยวส่งให้เบิ่งเลย แอลคาร์นิทีน แอปเปิลพลัสสามารถให้เฮารักษาหุ่นเฮ็ดให้บ่หิว
จุกจิก รับประทานอาหารบ่อยๆได้ ในระหว่างวันเราก็จะกินขนมน้อยลง ตอนที่ไส้หน่อยเริ่มเริ่มดื่มมันไส้หน่อยเริ่มรู้สึกว่าประมาณหกเจ็ดมื้อประมาณสัปดาห์นึงอะไส้น้อยรู้สึกว่าโตมันจะเบาๆขึ้นแล้วถ้าเฮาบ่กินดุบ่กินบ่อยบ่กินจุกจิกเฮาก็จะมีน้ำหนักตัวที่ลดลงแล้วก็ในนี้มีแอลคาร์นิทีนนำแอลคาร์นิทีนช่วยให้ burn ไขมันได้ดียิ่งขึ้น จะเป็นสีจังซี่เราสามารถชงในน้ำร้อนก็ได้ชงในน้ำเย็นก็ได้ ถ้าชงในน้ำร้อนก็คือไผมักกินก็คือจะเป็นชาแอปเปิ้ลรสชาติก็จะอีกแบบนึงแต่ว่าไส้หน่อยมักกินแบบเย็นๆมันสดชื่นดีตอนเช้าๆไส้หน่อยหิวอาหารมื้อใดหิวอาหารตอนใดไส้หน่อยก็จะแบบเอาชงมาฉีกปั๊บชงปุ๊บคนคนคนแป๊บเดียวก็ละลายแล้วก็ดื่มรู้สึกสดชื่นคือจังได้กินน้ำผลไม้แอลคาร์นิทีนแอปเปิลพัดเนี่ยเป็นตัวช่วยที่ให้ไส้หน่อยอ่ะมีหุ่นที่ดูดีผิวพรรณที่งดงามบ่หลงรักแล้วจะพรีเซนต์ให้ได้จังไดนี่เอาใจคนอีสานบ้านเฮาเด้นี่ ตอนแรกก็ซ้อมอยู่ตั้งโดนย่านเว้าและเพี้ยนเพี้ยนเน้อเน้อถ้าพี่ถ้าเพี้ยนอย่าว่ากันเด้อฉันพยายามแล้วจังใดก็บ่เคยลืมกำพืชเจ้าของแต่ว่าอาจจะเพี้ยนเพี้ยนเน้อเน้อไปแน่เพราะว่าอืมถ้าเราลืมบอกให้ฟังซะหน่อยอ่ะเกิดอยู่ขอนแก่นเคยไปเรียนอยู่สกลนครคุณย่าคุณย่าซะหน่อยอ่ะแม่ของพ่อซะหน่อยก็ไปบวชอยู่นครพนมเป็นแม่ชีซะหน่อยก็เคยไปอยู่กับคุณย่าแล้วก็โอ้โหหลายจังหวัดมากเลยทำให้ซะหน่อยเพี้ยนเนอไปเนอมาเนอไปเนอมาแต่ซะหน่อยก็รักอีสานบ้านเฮาเด้อเออแล้วก็ซะหน่อยจะบอกว่าไอที่เฮากินอยู่เนี่ยมีอย.รับรองได้บ่เป็นอันตรายต่อร่างกายผ่านอย.มาตรฐานห้าเล่มกระดาษยังปิวมามาตรฐานห้าเล่มแล้วก็ช่วยดีท็อกซ์บ่มีสารตกค้างในร่างกายแล้วก็ยังบ่มีส่วนผสมของน้ำตาลบ่ทำให้เฮาอ้วนอีกต่างหากเหมาะสำหรับคนอยากดูแลเจ้าของมากๆเลยอย่างเช่นไส้หน่อยก็ชอบดูแลตัวเองอยากดูแลเจ้าของก็ต้องซื้ออันนี้มาลองกินเบิ่งอาจจะทำให้เพื่อนๆรู้สึกตัวเบาเหมือนไส้หน่อยภายในเจ็ดวันก็ได้บ่เชื่อบ่เชื่อต้องลองแล้วก็ไส้หน่อยจะบอกวิธีการสั่งซื้อวิธีการสั่งซื้อก็เข้าไปในเอ่อ Facebook ของวลีน่าก็ได้ Instagram ของวลีน่าก็ได้ก็สะกดตามนี้เลย วลีน่าวลีน่านี่สะกดตามนี้เลยหาซื้อได้ที่วสันต์บูธห้างสรรพสินค้าชั้นนำมาแล้วก็ตอนนี้ซื้อได้ในบิ๊กซีนำสามารถเข้าไปเบิ่งเว็บไซต์ก็คือ วลีน่า ดอท ที โอ ดอท ที เอช หรือว่าโทรหนึ่งหกศูนย์เจ็ดก็ได้เด้อจ้ามาบอกกันแล้วก็อืมมีหยังขาดบอข้างหน้าข้างหน้าจะมีอีหยังดีๆมาเว้าสู่ฟังอีกอย่าลืมติดตามไส้น้อยเด้อติดตามหลายๆหันมักก็ไลค์หลายๆกดไลค์เข้าไปถ้าสมมุติว่ามักหรือบ่มักก็บอกกันเด้อถ้าอยากได้อีหยังก็บอกมาถ้าว่างๆจิเฮ็ดให้อยากรู้อีหยังเกี่ยวกับแต่งหน้าเกี่ยวกับทำผมเกี่ยวกับหุ่นเกี่ยวกับผิวเกี่ยวกับ
กับร่างกายเกี่ยวกับกีฬาใส่หน่อยบอกได้ เอาเป็นว่าเราพบกันใหม่เด้อมื้อนี้สนอยไปละบ๊ายบายปิ้งะ